สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ มาพบกับครูซาในวิชาภาษาไทย จากคลิปวิดีโอที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันไปมี เก้า มาตรา วันนี้เราจะมาเรียนสามมาตรานี้กัน แม่กอกา แม่กง และแม่กน มาตราแม่กอกา คือคำที่ผสมพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด จะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวก็ได้ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกา พ่อ ตี งู ใน นา เสือ มะเขือ ตะกร้า อารี ท่าที มาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ พ่อ ตี งู ใน นา เสือ มะเขือ ตะกร้า อารี ท่าที มาตราแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำในมาตราแม่กง เลี้ยง ลิง กุ้ง โล่ง แจ้ง วังเวง รุงรัง กางเกง มาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ เลี้ยง ลิง กุ้ง โล่ง แจ้ง วังเวง รุงรัง กางเกง มาตราแม่กน คือคำที่มีนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง รอจุฬาเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำในมาตราแม่กน กิน เขียน นาน ปีน อนุบาล วาน คูณ สัญญา อ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ กิน เขียน นาน ปีน อนุบาล วาน คูณ สัญญา ครูจะสั่งแบบฝึกไว้ในกลุ่มนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ